สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องnini Channel นะครับ แล้วในวันนี้เราก็ทำการ react ครับ วง laz1 นะครับ เขาไปแสดงโชว์ในงานประกาศผล ช่องวันสนั่นจอนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม
อุ๊ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้ว
เอ้ย เพลงใหม่เหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเพลงดีว่ะ mass mass มาก เป็นเพลง เฮ้ยมันดีนะเพลงเนี้ย เฮ้ยมัน mass มันดี ท่าเต้นก็ดีนะเนี่ย เฮ้ยมันดี โอ้
ที่ทำให้ใจผมมันเต้นรัวทุกทีเวลาที่ได้ใกล้คุณยิ่งฝืนเท่าไรผมเองก็กลัวแทบไม่ไหวยิ่งเจอยิ่งใช่ยิ่งใกล้ยิ่งชอบขอมองตัวเลยก็แล้วคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วจะเก็บทรงก็คงไม่ทันละโดนใจจนเจ็บไปหมดแล้วคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก
เอ้ยมันดีนะเนี่ย
ใจผมก็รักแต่คุณ
เฮ้ยดีเพลงดีเนี่ย
ใจผมมันโดนตกไปหมดแล้ว คุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วจะเก็บทรงก็คงไม่ทันละอีกไม่นานก็คงจะไม่แคล้วคุณพระคุณพระใจ ผมมันโดนตกไปหมดแล้ว ไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รักแต่คุณไม่เธอไม่เธอไม่เลยโอเคจะไม่ทำให้โอเคจะยกนิ้วโป้งให้เธอเห็นแล้วว่า very good ไม่เธอไม่เธอไม่เลยโอเคจะรู้สึกเหมือนว่าโดนเท ใจผมก็รักแต่คุณ
โอ้ยสมกับการรอคอย
อุ๊ยคุณพระ
laz1 สมกับที่รอคอย ครับก็จบลงแล้วสำหรับการ react นะครับเพลงอุ๊ยคุณพระนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnini Channel ตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ